มีชื่อว่าสังขารูปปธรรม ธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จท่านจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็ดีเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือเป็นสาวกบารมีเป็นพระพุทธเจ้าจะต้องเริ่มต้นด้วยธรรมสี่ประการนี้จะนั่งสมาธิให้เก่งๆให้จิตสงบก็ต้องอาศัยธรรมสี่ประการนี้ถ้าขาดธรรมสี่ประการนี้ท่านก็เป็นผู้ล้มเหลว หลังจากนั้นธรรมสี่ประการนี้ยังชื่อว่า ปุญญาภิสันทะ ที่หลั่งไหลออกมาแห่งบุญไม่ขาดสายธรรมสี่ประการนี้ยังมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าพยะเว รูปสมาคธรรมธรรมที่ทำให้เวรและภัยลำงับท่านมีภัยมีเวรท่านมีบาปมีกรรมทำอะไรไว้ถ้าท่านประกอบด้วยธรรมสี่ประการอบรมจิตท่านก็จะทำให้กรรมนี้ลำงับเวรนี้ลำงับไม่ต้องไปให้ผู้ใดมาตัดกรรมตัดเวรให้ท่านเสียเงินเสียทองท่านนี้แหละจะเป็นผู้ทำสัพพะกรรมมขยังปัตโตกระทำให้สิ้นกรรม ทีนี้อาตมาก็อยากจะสรุปว่าผู้ที่มีธรรมะสี่ประการนี้ อาจจะทำชั่วบ้างเป็นบางคราวแต่ธรรมะสี่ประการนี้จะทำไม่ให้เขาเลอะเลือนเวลาจะตาย เมื่อพระพุทธเจ้าเดินทางไปถึงกบิลพัส ครั้งที่สอง พระเจ้ามหานามซึ่งเป็นญาติของพุทธเจ้านั้นเข้ามาฟังเทศน์ที่นิโคธารามและก็ปฏิบัติธรรมท่านก็สอนเรื่องศรัทธาศีลจาคะปัญญาโสตปฏิยังฆธรรมนี้ พระเจ้ามหานามมีความสนใจปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดอย่างนี้วันหนึ่งท่านกลับไปในบ้านกลับไปในเมืองในพระราชวังเห็นคนมากเห็นรถมากเห็นช้างมากม้ามากเกวียนมากจิตใจท่านก็ลืมหลงการปรารภถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็หลงไปลืมไป หลังจากนั้น วันหลังตอนเช้าท่านก็มา มากราบพระพุทธเจ้าว่านครกบิลพัสนี้เป็นเมืองที่คับคั่งด้วยผู้คน รถบ้างเกวียนบ้างม้าบ้างช้างบ้าง เวลาผมอยู่ในวัดผมก็มีจิตใจเลื่อมใสมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปรารภอยู่ไม่ขาด แต่เวลาผมกลับไปไปพบผู้คนพบช้างพบม้ามากๆจิตใจก็ลืมสติก็ลืมหลงที่จะปรารภพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถ้าผมตายในขณะนั้นผมจะไปไหน นี่พี่น้องฟังให้ดีนะเวลาจักตายนี่เป็นเวลาที่มีค่ามาก จำไว้ให้ดีว่าจะทำบาปทำกรรมทำอะไรก็ตามชีวิตจะมีค่าที่สุดเวลาจักตายท่านจะถือเอาประโยชน์หรือจะถือเอาโทษในช่วงสุดท้ายเนี่ย พระเจ้ามหานามถามเงี้ยพระพุทธเจ้าก็บอกดูก่อนมหาราชมหาบพิตร เปรียบเสมือนห้วงน้ำลึกมีบุคคลคนหนึ่งแก่อุ้มหม้อน้ำใส่น้ำมันเข้าไป น้ำมันเนยเข้าไปในห้วงน้ำนั้นพอไปถึงห้วงน้ำลึกแล้วเขาก็ทุบหม้อเศษหม้อเศษดินเศษกระเบื้องจะจมลงไปในน้ำแต่น้ำมันเนยนั้นจะไม่จมไปกับหม้อกับกระเบื้องนั้นจะลอยอยู่เหนือน้ำฉันใดจิตใจของบุคคลผู้ได้อบรมด้วยศรัทธาด้วยศีลด้วยจาคะด้วยปัญญาที่มั่นคงแล้ว เขาจะแตกกายทำลายขันธ์กายก็จะกระจายในแผ่นดินในโลกแต่จิตนี้อโทคามีวิเศษคามีจิตจะไปสูงจิตจะไปวิเศษไม่ตกต่ำทีนี้เราก็มาถึงขั้นที่ว่าธรรมะสี่ประการนี้ขนาดไหนพี่น้องทั้งหลายที่มานั่งกันเนี่ยมีแล้วนะมีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญาแต่มันพอหรือยัง มันอาจจะงอก เป็นรากฝอย แต่ยังไม่ถึงรากแก้ว อาจจะมีใบน้อยๆแต่ยังไม่ถึงเป็นลูกเป็นหมาก ศรัทธาที่เรามีอยู่นี่เราก็สามารถที่พอจะทำบุญได้พอจะให้ทานได้พอจะรักษาศีลได้แต่นี่ถ้าสมมุติว่า ท่านอาจารย์นิวัฒน์ ท่านประกาศตูมขึ้นมาอีกว่า พรุ่งนี้ ตื่นตีสอง นั่งสมาธิกันยันสว่างเลย แล้วค่อยทำวัดสวดมนต์แยกย้ายกันแผ่เมตตาและแยกย้ายกันไปตอนเย็นพรุ่งนี้เรามานั่งสมาธิตั้งแต่บ่ายสามโมงยันหกโมงเย็นแล้วค่อยฟังธรรมแล้วค่อยทำวัดสวดมนต์ ท่านพูดอย่างนี้ปั๊บจิตใจเราจะเป็นอย่างไรโอ้ตายแน่ๆเว้ย ตายแน่ๆทีเนี้ยนั่นศรัทธาขนาดไหนศีลขนาดไหนจาคะขนาดไหนปัญญาขนาดถ้าศรัทธามีจริงๆศรัทธาที่พูดถึงขนาดนี้จะต้องตายก็ยอมเป็นก็ยอม นี่ถ้าจะรู้จักชัดกันไปอีกสมมุตินะท่านตั้งใจเอาไว้ กลับไปบ้านนี้ มีผู้ใดสักคนหนึ่ง มาถามว่าคุณยายคุณป้าคุณลุง ไปปฏิบัติธรรมเนี่ย ไม่เห็นได้อะไรขึ้นมาเลยไปไหมไปกับผมไหม ผมจะให้ สักห้าแสนหรือว่าสักล้านหรือว่าสักสองสามล้าน ไปเข้ากลุ่มเข้าคณะกับผมไปปฏิบัติกับผมแต่ไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ ท่านจะเป็นคนร่ำรวยไม่อดไม่อยากผมให้คนละสองล้านสามล้านว่าเราจะเอาไหม แต่ห้ามนะวัดอย่าไปเข้าพระเจ้าอย่าไปนบ อาจารย์สมภพอาจารย์ไหนก็ตามไม่ต้องไปเชื่อฟังไม่มีประโยชน์ ไปไหมป้าไปไหมลุง ก็ลองถามใจเราดูว่าไป แน่ๆเลยเว้ยไปวัดมหาโลกมีแต่เสียเงิน ไปนี่เราจะได้ตั้ง สองล้านสามล้านไปดีกว่าเว้ย ถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าศรัทธาที่ท่านมีอยู่นี้มันยังเป็นนุ่น ที่พระพุทธเจ้าว่าเป็นธรรมชาติเป็นธาตุเบาเมื่อลมมาทางที่ตะวันออกจะปลิวไปที่ตะวันตก ถ้าพัดมาตะวันตกจะปลิวไปที่ตะวันออกยังไม่เป็นศรัทธานิวิถามูลชาตาปฏิทิตาทันหาอสังหาริมายังไม่เป็นศรัทธาที่สมณะมารพรหมเทวดาหรือผู้ใดในโลกนี้จะนำไปได้ เมื่อก่อนที่จะสิ้นปี มีโยมตาบอดมาหาอาตมาอาตมาเป็นคนเป็นเป็นเป็นผู้อุปถัมภ์ชมรมคนตาบอด ตาบอดในภาคอีสานนะอาตมาอุปถัมภ์เทศบางทีโยมถวายอาตมาก็ ไปซื้อเครื่องดนตรีให้ตาบอดไปเจาะน้ำบาดาลไปทำบ้านเนี่ยเขาเขาอยู่กันเป็นกลุ่ม ตาบอดเหล่านี้ก็มาฟังเทศบ่อยๆแต่นี่อาตมากำลังมีโครงการจะอบรมคนตาบอดทีนี้อาตมาได้ถามคนตาบอดบ่อยๆทำไมเขาจึงมาหาอาตมาเขาฟังทางวิทยุแล้วเข้ามาอาตมาลองถามว่านี่ พวกเจ้าทั้งหลายตาบอดนี่นะ มันบอดเพราะกรรมเพราะเวรเทศเขาฟังเขาก็ร้องไห้ไป ทีนี้อาตมาก็ลองถามว่า ตาบอดบอดเนี่ยฝันบ้างไหมกลางคืน ตาบอดบอกว่าฝัน ฝันแล้วมันเห็นอะไรไหมล่ะเวลาฝันบ่เห็นว่าซั่น ไม่เห็นอะไรเลย ตาบอดผู้ชายบอกว่า ฝันสมัยผมอยู่เชียงใหม่ฝันว่าเขาบีบคอแล้วผมตกใจร้องเขาก็มาปลุก ส่วนตาบอดผู้หญิงบอกว่าฝันไปหาหน่อไม้ อาตมาถามว่าไปหาอย่างไรก็งมหาไปนะตาบอดเหมือนกันฝัน โอ้มันอาภัพจริงๆนะขนาดฝันมันก็ไม่เห็นอะไรพวกเราฝันกลางคืนก็ไม่ได้ฉายไฟฉาย เห็นนะฝันกลางคืนก็เห็น นี่พวกเรามีบุญนะพวกเขานั้นอาภัพมากอาตมาก็ถามว่าคุณไปอยู่เชียงใหม่กี่ปี สี่ปี ก่อนจะไปอยู่เชียงใหม่อยู่ไหนอยู่กรุงเทพเรียนอยู่โรงเรียนคนตาบอดพญาไทหกปีที่อาตมาก็ถามว่าเชียงใหม่กับกรุงเทพเนี่ยอันไหนมันงามกว่ากันอันไหนมันเจริญตาบอดบอกไม่เห็น ไม่เห็นเชียงใหม่อยู่เชียงใหม่สี่ปี อาตมาก็ถามว่าเชื่อหรือไม่ว่าเชียงใหม่มี เขาบอกว่าเชื่อเชื่ออย่างไรในเมื่อไม่เห็นคุณไปคำคำดูเชียงใหม่ไหมบ่แล้วว่าซั่น เขาว่ามีกับมีตัวผมอยู่ตั้งสี่ปีผลว่าซั่น อันนี้ยังเป็นสัมมาทิฏฐิของคนตาบอดแม้ไม่เห็นเชียงใหม่ก็เชื่อว่าเชียงใหม่มีเพราะคนตาดีเขาพูดแต่พวกเรานี่ตาบอดภายใน ไม่เชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีนี่เดี๋ยวนี้คนตาบอดประเภทนี้มาก ถึงแม้ว่าเราไม่เห็นมันก็เป็นสิ่งที่มีได้เหมือนเชียงใหม่กับคนตาบอด ทีนี้อาตมาก็ถามตาบอดว่า สมมุติว่าตายไป อยากจะเกิดมาบ้างไหมถามตาบอดทีเนี้ย ตาบอดบอกว่าสาธุ ถ้าเกิดมามองเห็นเหมือนชาวบ้านชาวช่อง ตายในท้อนมือแรงเนี่ยว่าฉัน มืออื่นได้เกิดไม่ร้อนว่าฉันเขาบอกว่าถ้าเกิดมาแล้วให้มันเห็นเหมือนคนทั้งหลายสาธุขอให้ตายเย็นเนี่ยคืนเนี่ยพรุ่งนี้ขอให้ได้เกิดมาไวๆจะได้เห็นเหมือนชาวบ้าน ทีนี้อาตมาก็ถามต่อไปว่า ถ้าสมมติว่าตายแล้วเนี่ยคนก็เกิดมาไม่เห็นอะไรเหมือนเก่าแต่คุณรวยมากนะเป็นเศรษฐีมีเงินเป็นแสนแสนล้านอยากจะเกิดไหมสาธุตายสัมสวงเว้นสะท้อนอย่าสู่เกิดอีกท้อนมาขออย่าให้ได้เกิดมาอีกเลยถ้าเกิดมาไม่เห็นอะไรนี่มันอาภัพ ที่นี่พวกเรานี่มีบุญแล้วนะใครๆก็คงไม่ปรารถนาว่าตายแล้วเกิดมาเป็นมหาเศรษฐีแสนล้านแต่ให้ตาบอด อาตมาก็ถามซอกแซกเพื่อเอามาฝากคนตาดีได้เปรียบเทียบว่าพวกเรานี่มีบุญแล้วจงเอาบุญไปต่อบุญทีนี้มีตาบอดอีกคนหนึ่งแกมา จากอำเภอสว่างแดนดินหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเอิบอิ่มมากผิดกับตาบอดทั้งหลาย ดูผิวพรรณแกผ่องใสยิ้มพอลงจากรถแกก็เดินให้หลานจูงอาตมานั่งอยู่บอกเอามาจูงมานี่จูงมานี่ จูงมาใกล้ๆก็มาถามมาใกล้ๆนี่คุณโยมมากราบใกล้ๆยื่นมือให้แกจับแกก็ลูบก็เลยถามว่ามาทำไม มาเฮ็ดหยัง อยากมาเห็นอยากมาดูอยากมาใกล้ อาตมาบอกว่าจะเห็นได้อย่างไรล่ะ ไม่เห็นก็ได้มาใกล้ได้มาลูบมาคำโอ้ท่านอาจารย์ยังอ้วนๆนะฟังเสียงในเทปฟังเสียงในวิทยุนึกว่าคนแก่เฒ่าหัวงอกหมดแล้ว ทีนี้อาตมาก็ถามว่าเดี๋ยวนี้โยมอยู่อย่างไรมีความทุกข์ยากลำบากอะไรไหม แกบอกว่าไม่ทุกข์ยากลำบากอะไรตาบอดลำบากไหม เป็นทุกข์ไหม แกบอกว่าตาบอดนี้ลำบากแต่ไม่เป็นทุกข์ ฟังให้ดีนะลำบากก็เป็นทุกข์คนละอันกันนะ ตาบอดที่ลำบากแกบอกมันไม่เห็นอะไรไปไหนก็งมก็ซาวไปแต่ไม่เป็นทุกข์ทำไมจึงไม่เป็นทุกข์อาตมาถาม รู้แล้วก็ว่าอย่างนี้รู้แล้วอย่างไรก็ฟังเทปท่านอาจารย์นี่แหละฟังทุกวันลูกหลานไปให้ ว่ามันเป็นที่กรรมที่เวรยอมรับเรามีกรรมมีเวรชาตินี้เราจะทำแต่สิ่งที่มันไม่เป็นบาป อาตมาก็เลยถามว่าทุกวันนี้อยู่อย่างไร ถ้าวันพระผมก็ไปจำศีล เป็นหัวหน้าคนตาดี ไหว้พระสวดมนต์อาราธนากล่าวคำถวายสังฆทานตาบอดเป็นหัวหน้าหมด แล้วตอนกลางคืนทำยังไงวันธรรมดาแกบอกว่ากลางคืนผมก็ไหว้พระแผ่เมตตาแล้วก็นั่งสมาธิโอ้เก่งเลยตาบอดเก่งก็เลยถามมาไหว้พระอย่างไรไหว้พระแปลได้หรือได้ ทำยังไงได้ก็เอาเทปท่านอาจารย์เนี่ยลูกหลานท่านลูกหลานเขาซื้อไปให้ก็เปิดฟังทุกวันฟังไปมันก็จำไปก็ไหว้พระไปเดี๋ยวนี้ไหว้พระทุกวันอาตมาก็ถามว่าทำสมาธิทำอย่างไร นั่งดูลมหายใจเข้าหายใจออก หายใจยาวๆหายใจสั้นๆเหมือนท่านอาจารย์บอกในเทปทำทำไปแล้วมันเป็นอย่างไร มันเหนื่อย แกบอกมันอึดอัดมันร้อนมันกระวนกระวายแต่ก็เชื่อฟังท่านบอกว่าหลังจากร้อนหลังจากกระวนกระวายแล้วมันก็จะเบาเหมือนกับฝนจะตกมันต้องมีแดดมีลม ธรรมดาเราต้องการความสุขที่มันละเอียดต้องเอามาแลกเอาความสุขหยาบๆนี่มาแลกพี่น้องทั้งหลายก็เหมือนกันนะนั่งสมาธิมันเป็นทุกข์ขึ้นมาทันทีนั่นมันกำลังแย่งกันระหว่างการได้ดังใจกับการฝืนใจกามสุขกับเนคขมสุขเขากำลังต่อสู้กัน ตาบอกแกบอกว่าเมื่อมันร้อนถึงที่สุดมันอึดมันอัดถึงที่สุดก็ทนเอาเหมือนท่านอาจารย์บอกหลังจากนั้นมันก็เริ่มผ่อนคลายมันเย็นมันเบา หลังจากนั้นเหมือนตัวเองนี่ไม่มีเย็นแสนจะเย็นเป็นสุขมากครับผมนี่ร้องไห้ทุกคืนคิดถึงพ่อคิดถึงแม่พ่อแม่ผมนั้นเข้าวัดเข้าวาประจำแต่ไม่มีใครสอนเรื่องสมาธิเรื่องภาวนา แล้วอาตมาก็ถามว่าโยมนี่ตาบอดมาตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่อายุสี่ปีตาบอดแต่เดี๋ยวนี้คิดว่าตนเองนั้นมีมีกำลังมากมีมีกำลังแห่งบุญแห่งกุศลมากพอใจ อาตมาก็เลยถามว่า เอางี้ไหม โยมตาบอดๆนี่กลับไปย่านไปบ้านเนี่ยถ้ามีผู้ใดมาถามว่าเอาไหมจะให้เงินสักสิบล้านห้ามลงวัดวัดอย่าเข้าพระเจ้าอย่าไปนบครูบาอาจารย์ไม่ต้องเชื่อฟังพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ช่วยอะไรไม่ได้ดอกเอาเงินสิบล้านไปจ้างคนหามจ้างคนป้อนอยากจะกินอะไรแต่ห้ามเข้าวัดนะห้ามระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เอาแกบอกไม่เอาเท่าไหร่ล้านก็ไม่เอาเท่าไหร่โกดก็ไม่เอาผมพอใจแล้วอันนี้เรียกว่าอวินิปาตธรรมโมไม่มีทางตกต่ำต้องศรัทธาขนาดนี้นะโยมนะ ศีลขนาดไหนเอาละเวลาเราหมดแล้วศีลขนาดไหนก็ต้องย่อลงมาอีกว่า ศีลขนาดที่ว่านอนหลับไปก็ต้องมีศีล ฝันไปในฝันนั้นก็ต้องมีศีลอย่างนี้จึงเรียกว่าอริยกันตะสีเลหิสมนาคโตถึงพร้อมด้วยศีลที่พระอริยเจ้าสรรเสริญจาคะขนาดไหนตัวนี้สำคัญมากที่สุด จาคะขนาดว่าเคยโกรธสามสิบนาทีให้มันเหลือสักหนึ่งนาทีสองนาที ท่านก็จะตกนรกหลุมน้อยๆ เพราะจาคะตัวนี้มันมัน มันไม่ได้หมายความว่าให้ทานเงินทองอย่างเดียวนะ ถ้ามิฉะนั้นพระอรหันต์จนๆก็เป็นพระอรหันต์ไม่ได้สิพระอริยเจ้าคนจนๆก็เป็นไม่ได้จาคะมาจากภาษาบาลีว่าจาโคสลัดทิ้งปฏินิสคาสลัดคืนมุตติเป็นการปล่อยอนาลโยไม่ให้มันมีที่ตั้งอยู่อาศัยของกิเลสตัณหาเอาง่ายๆวันที่ท่านกลับบ้านพรุ่งนี้ ท่านจะได้ฝึกจาคะ กลับบ้านพรุ่งนี้พ่อบ้านอยู่ที่บ้านแม่บ้านอยู่ที่บ้าน แยกเขี้ยวรอคอยหน้าถ้ามึงถึงเนินตัวบุญมาเลยเว้ยว่างั้นท่านได้บุญหาบมาเลยทำไมไม่นอนวัดมหาโลกมาทำไมมันมาอยู่นู่นนานๆตรงนี้ล่ะจาคะท่านจะเห็นถ้าท่านโมโหขึ้นมาก็ ท่านไม่สามารถขว้างความรู้สึกนี้ออกไปเมื่อนั้นท่านยังสอบตก บุญของท่านเจ็ดวันหายหมดเลยไม่มีเหลือเลย ข้อเหตุนั้นพรุ่งนี้ยิ้มไปตั้งแต่ประตูวัดไปจนถึงบันไดบ้านนู่นเลยนะ ถ้าทางโน้นโกธาขึ้นมาโมโหโกธายักษ์โคโนเกิดขึ้นทางนี้ก็เทพธิดาเกิดขึ้นอย่าให้ยักษ์ขีหนีขึ้นไปหากันมันจะตีกันหัวล้างข้างแตกลูกยักษ์จะร้องห่มร้องไห้สนั่นหวั่นไหวยิ้มไปแหมฉันคิดถึงเธอเหลือเกินเอาบุญมาฝากพระเจ้าประคุณ อืมมันอยู่ที่เธอนี่เองมิฉะนั้นฉันอยู่วัดนานๆปฏิบัติทำคิดถึงเหลือเกินอยากจะให้ไปฟังแล้วบุญมาฝากยิ้มไอ้ยักษ์เขากลัวยิ้ม ถ้ายิ้มหน่อยเขาก็หน้าลดลงแต่ถ้ายิ้มสักสองสามหนยังหน้าทำมึงถึงอยู่ก็ต้องหาบังต้นเสาซะหน่อยเดี๋ยวจะหาว่ายิ้มเยาะเย้ยต้องยิ้มมีศิลปะจาคะนั้นขอเข้าใจว่ายอมได้ให้อภัยได้ปลดปล่อยใจปัญญารู้เท่าทันอารมณ์อยู่ตลอดศรัทธาศีลจาคะปัญญา ศรัทธามั่นใจในข้อวัดปฏิบัติต้องทำได้มั่นใจว่ามีบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์ ศีลควบคุมใจจาคะปลดปล่อยใจ ปัญญารู้เท่าทันใจเมื่อมีธรรมะสี่ประการนี้ ก็เป็นอันว่า ท่านทั้งหลายเข้าถึงอริยญยธรรมธรรมอันประเสริฐที่จะนำออกจากทุกข์ในช่วงนี้ท่านปิดประตูอบาย ยางบาปหมดสิ้นไปสัพพปาปัสสะอกลนังท่านได้เว้นแล้วก็เหลือเพียงกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังซึ่งจะเป็นขั้นตอนต่อไป ในคืนนี้มีโอกาสคงจะได้บรรยายเรื่องสมาธิภาวนาเพื่อให้ก้าวหน้าในอริยญยธรรม อขอดูจดหมายคงจะ นมัสการถาม จะบรรเทาความกลัวตายจากโรคภัย ไข้เจ็บ ให้กับญาติได้อย่างไร อันนี้ สาธุขออนุโมทนาในปัญหา เหมือนกับปัญหาที่เขาไปถามพระพุทธเจ้า วันหนึ่งพระพุทธเจ้าจะจากกบิลพัสครั้งสุดท้ายพระเจ้ามหานามที่อาตมาได้พูดไปเมื่อกี้ ได้ไปถามปัญหา ว่าเมื่อผมตายในขณะที่จิตใจกำลังลืมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้น ในขณะนั้นจิตจะเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าบอกว่าเหมือนคนอุ้มหม้อใส่น้ำมันเนย ไปในห้วงน้ำใหญ่แล้วไปทุบหม้อแตกจะจมลงในน้ำในดินแต่น้ำมันจะไม่จมไปด้วยจิตใจผู้ที่มีศรัทธาศีลจาคะปัญญาร่างกายแตกสลายไปจิตใจจะไปสูงอโทคามีวิเศษคามีหลังจากนั้น มหานามะเนี่ยก็ถามต่อพระเจ้ามหานามว่าผมยังไม่ได้ถามปัญหาสุดท้ายพระผู้มีพระเจ้าจะจากไปอุบาสกในศาสนานี้ควรจะได้รับความเบาใจปลอบใจเพื่อนอุบาสกผู้ที่กำลังเป็นไข้โดยวิธีใดเอาธรรมะข้อใด ฟังให้ดีแม้ปัญหานี้น่าอนุโมทนาเลย พระพุทธเจ้าว่าดูก่อนมหาราชมหาบพิตรเมื่อท่านมีเพื่อนเป็นอุบาสกหรืออุบาสิกาผู้เจริญอยู่ในธรรมเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเจียนตายท่านจงเข้าไปแล้วไปถามว่าท่านกลัวตายหรือท่านกลัวจะพลัดพรากจากทรัพย์สมบัติจากลูกจากผัวจากเมียหรือ ถ้าบุคคลเหล่านั้นว่าเป็นอย่างนั้นจงบอกว่าแม้ เราเองแม้ตัวเขาเองก็จะเป็นเช่นนั้นถ้าเราไม่ตายจากลูกจากผัวจากเมียลูกผัวเมียก็จะตายจากเราเราเป็นธรรมดาเอวังภาวีเอวังอนัตติโตเราจะเป็นเช่นนี้หนีสักภาพเช่นนี้ไปไม่ได้ทุกคนล้วนแต่จะตายด้วยกัน เธอจงไปปลอบใจให้เขาเบาใจถ้าเพียงแต่เขาเจ็บไข้เธอจงบอกว่า เนื้อเจ็บไปนี้ยังมีอีกคือตาย พูดง่ายว่าถ้ามันเจ็บมันไข้เหลือเกินก็ไปบอกกันว่า อย่าไปกลัวเลยเพียงแค่เจ็บไข้ยังมีอีกยิ่งกว่าไข้คือตายกำลังรอคอยอยู่ว่าอย่างนี้ ที่ที่วัดอาตมามีโยมคนหนึ่งมาหาอาตมาแล้วแกทำบุญ สร้างศาลาด้วยหนึ่งพันอีกพันหนึ่งเอาใส่ซองถวายให้อาจารย์ว่าอย่างเงี้ย อาตมาบอกเอามาทำไม อาตมาไม่จำเป็นต้องใช้เอาไปทำศาลาเถอะ โยมวันนี้บอกว่าอาจารย์จะไม่ไข้ไม่ป่วยหรือเอาเงินผมเนี่ยไว้รักษาให้ผมได้บุญนี้ ผมจะรีบกลับผมปากเบี้ยวผมจะไปรักษาปากอาตมาว่าโอ้คนดีๆทำไมปากเบี้ยว ก็เลยบอกว่าโยมไม่ใช่เพียงแต่จะปากเบี้ยวนะฟากปากเบี้ยวไปยังมีอีกคือตาย ต้องตั้งใจไว้ให้ดีๆฟากเจ็บป่วยให้คือตายเพราะฉะนั้นมันปากเบี้ยวก็มีเหตุมีปัจจัยไม่ต้องไปวอรี่กับมันมันกินข้าวได้อยู่ไม่ใช่หรือ เสร็จแล้วอาตมาก็ถามเป็นอะไรมันจึงเบี้ยวมันควรมีเหตุมีปัจจัยแกก็บอกว่าแกเป็นคนหัวหน้าบวชชีพราหมณ์เก่งมากนะจังหวัดหนองคายเนี่ย แกบอกว่าฝันว่าเขามาบอกเลขให้ บอกหวยให้บอกว่าลุงซื้อแล้วไปสร้างซุ้มประตูให้ทีนะ แกบอกว่าไม่ซื้อฉันปฏิบัติธรรมนี่ไปซื้อหวยทำไมเล่นการพนันทำไมฉันไม่สูบบุหรี่ไม่กินเหล้าไม่เล่นการพนันจะให้ฉันมาเล่นการพนันฉันไม่เอาดอก ถ้างั้นไปบอกคนอื่นเขาก็บอกว่าบอกคนอื่นมันถูกมันไม่มันไม่สร้างให้จะบอกให้กับคุณลุงนี่แหละคนมีศีลมีธรรมวางลงคุณยาย หลังจากนั้นมันก็บอกหวยให้ถ้าไม่ซื้อจะบิดปากว่าอย่างเงี้ย ตาดีแกไม่ซื้อจริงๆ สามสี่วันตื่นขึ้นมาถ่มน้ำลายไม่ถูกช่องมันออกข้างๆปากเบี้ยว แล้วแกก็บอกว่าจะไปรักษาปากอาตมาบอกว่าไม่ต้องรักษาถ้างั้นไปซื้อหวยเลยซื้อก็ผิดศีลแกบอกไม่ผิดศีลซื้อหวยรักษาปากมันไม่ถูกก็รักษาปากไว้มันถูกก็ไปสร้างซุ้มประตูให้เขาตาดีแกก็ว่าเออจริงอย่างที่อาจารย์พูดกลับไปซื้อหวยได้เงินเจ็ดแสนบาทสร้างซุ้มประตู เหมาแสนแปดยังไม่เสร็จตาย ก่อนจะตายก็มาลาตาย นี่ฟังให้ดีนะญาติโยมเป็นเรื่องจริงๆพวกเราได้ทำดีๆอย่างนี้แหละสวรรค์เขาต้องการคนดีในนี้บนสวรรค์ก็ขาดคนดี ตาดีที่มาบอกอาตมาว่าฝันว่าเขามาเอาไปเป็นหัวหน้าบวชชีพราหมณ์อยู่สวรรค์ชั้นจาตุ อาตมาบอกอ๋อแม้แต่สวรรค์ก็ยังขาดคนดีไม่เป็นไรไปเถอะถ้าเขามาเอาก็ไปถ้าไม่มีเพื่อนจะส่งไปให้บอกเนี่ยนั่งขาวๆอย่างนี้ใครอยากจะไปสวรรค์ชั้นจาตุเป็นเพื่อนโยมดี ทีนี้เขาอาจจะมาเอาผมขอหนึ่งปี เดี๋ยวนี้มันเดือนพฤศจิกามันก็เหลืออยู่สองเดือนนะโยมดีเตรียมตัวมาปฏิบัติธรรมนะเรามีแต่ให้ทานมากต่อมากแล้วปฏิบัติธรรมให้เต็มที่วันที่สิบมกราถึงสิบเจ็ดผมจะมาเอารถบัสมาสองคันให้ผมไปกลับไปซื้อหวยรักษาปาก ไปถูกหวยก็ไปสร้างซุ้มประตู ยังไม่เสร็จวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าของเดือนธันวาจะเป็นปลายปี แกบอกลูกบอกเมียเตรียมของจะมาปฏิบัติธรรมเอารถบัสแกมาเองเลยสองคัน แล้วในคืนนั้นวันที่ยี่สิบแปดฝันว่าเขามาเอา มาแล้วนะครบปีแล้วเขาบอกอย่างเนี้ย วันนี้ยี่สิบแปดอีกก็สามสิบเอ็ดก็สิ้นปีอ๋อเอาก็เอาแหละแกบอกว่าอย่างเงี้ยพร้อมแล้วทำบุญไว้มากแล้วคนนี้ทำบุญมาก หลังจากนั้นแกก็ตื่นขึ้นมาบอกลูก พาไปวัดที ไปบอกท่านเจ้าอาวาสที่วัด บอกว่าซุ้มประตูไม่เสร็จนะครับผมให้เงินไปแล้วเก้าหมื่นแล้วเหลืออีกแปดหมื่นผมถวายไว้เอาให้ช่างเขาผมจะตายผมมาลาตาย ท่านเจ้าอาวาสท่านก็บอกเออโยมดีทำไมพูดอย่างนั้น จะไปเห็นใครแกบอกลาตาย ลาตายหลังจากนั้นก็ให้ลูกไปซื้อกระโหลง ไปซื้อโลงมาให้พ่อทีสองหมื่นเจ็ดเอาดีๆนะ เสร็จแล้วเมื่อเผาจะเอาไปเผาด้วยถวายวัดเลยเตรียมไม่ขนาดนั้นนะชีวิตที่เตรียมพร้อมนะ หลังจากนั้นก็เล่าเรื่องตนเอง ให้ลูกเขียนเล่าใส่เทปเอาภาพมาอัดมาถ่าย ในคืนนั้นก็ไข้หนักเข้าโรงพยาบาล วัฒนาอุดรโรงพยาบาลเอกชน หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบเก้าถึงสามสิบไข้หนักบอกลูก วันที่สามสิบเอ็ดเอารถมารับพ่อได้แล้วตอนเช้าถ้ารอไปถึงวันที่หนึ่งก็เอารถมาเอารถมารับศพ เขามาแล้วเต็มโรงพยาบาลเลยใส่ชุดขาวเต็มหมดเลยพ่อจะไปแล้วเอาไปที่บ้านซะ ลูกก็เอารถใส่กลับที่บ้านน้องสองห้องหนองคาย ไปถึงก็ไปสั่งลูกสั่งเต้าไปนิมนต์พระมา มาเทศให้พ่อฟังท่านเจ้าคุณสุวรรณธีราจารย์ก็มาแสดงธรรมให้ฟังห้านาที จบแล้วพระไปท่านก็นอนพนมมือเมื่อพระไปเสร็จลุกขึ้นมาอีกบอกลูก ลูกเอ้ยเวลาพ่อตายแล้วเนี่ยอย่าเอาสัตว์มาฆ่าในบ้านเรานะ อย่ามางันเฮือนดีให้สนุกสนานมีโขนหนังมีละครมีหมอร้องหมอลำมีหนังนะ อย่าฆ่างัวฆ่าควายไปซื้อของตลาด เจ็ดวันนี้ให้พระมาสวดอภิธรรมและให้แปลไทยถ้าแปลไม่ได้ไปนิมนต์ท่านเจ้าคุณมาแปลให้ฟัง วันที่สุดท้ายวันเผาศพพ่อไปนิมนต์อาจารย์สมภพมาเทศงานศพพ่อนะ ลูกทุกคนไม่ต้องคิดถึงพ่อถ้าใครคิดถึงพ่อให้ทำเหมือนกับพ่อจะไปพบพ่อที่สวรรค์ชั้นจาตุมนะลูกถ้าช้าไป พ่อจะเลื่อนขึ้นไปชั้นดุสิตก็ว่าอย่างนี้ หลังจากนั้นในคืนวันที่สามสิบเอ็ดตีสี่แกตาย นี่พระพุทธเจ้าว่า อธิ โมทติเปจะโมทติโซโมทติโซปโมทติกตะปุญญังอุปทัตอุปรยัตถโมทติ เขาเพลิดเพลินในโลกนี้เขาเพลิดเพลินในโลกหน้าเขามองเห็นแต่บุญที่เขาทำไปแล้วเขาเห็นแต่กรรมอันบริสุทธิ์ของเขาเขาจึงเพลิดเพลินทั้งโลกนี้และโลกหน้าคนที่ทำบุญไว้พร้อมชีวิตที่เตรียมพร้อมเป็นอย่างนี้ โยมดีนี่แกไม่หวาดหวั่นไหวเลย ตายแล้วอาตมาก็ไปเทศงานศพของแกคนมามากเลยเป็นพันๆพระมาสองสามร้อยองค์อาตมาก็บอกอย่างนี้ไม่ใช่เพียงแต่ปากเบี้ยวนะมันยังจะตายเพราะนั้นโยมเอ๋ยเมื่อเวลาเห็นใครเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องเทศให้ฟังทีนี้พระพุทธเจ้าท่านไม่ได้อยู่เพียงแค่นี้ถ้าเขาเข้าใจแล้วว่าเราจะตายลูกจะตายเมียจะตายจะพัดพรากจากกันแล้ว ก็จงพูดต่อไปว่าท่านผู้เจริญ ศีลท่านก็ได้อบรมแล้วศรัทธาท่านอบรมจาคะปัญญาท่านอบรมแล้วอย่างดีความสุขในโลกของพระเจ้าจักรพรรดิเหมือนของเด็กเล่นของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ท่านจงน้อมจิตไปดาวดึงส์เถิดเพราะศรัทธาศีลจาคะปัญญาของท่านนั้นเป็นสังขารูปธรรมธรรมอันจะนำไปสู่ความสำเร็จท่านจึงถอนจิตความยินดีในความสุขของโลกสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดินี้ไปยินดีสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เถิดเมื่อเขาทำได้อย่างนั้นก็จงบอกต่อไปให้ถอนไปเรื่อยๆถอนไปเรื่อยๆ จนไปถึงนิพพานอย่าลืมนะศรัทธาศีลจาคะปัญญาถึงนิพพานได้ตรงนี้พี่น้องจะสงสัยว่าโยมเป็นฆราวาสเนี่ยจะเป็นพระอรหันต์ได้หรือไม่ พระพุทธเจ้าบอกว่าถอนไปถอนไปจนถึงพรหมโลกเมื่อไปถึงพรหมโลกแล้วจงบอกว่าท่านผู้เจริญแม้นั้นก็ไม่ยั่งยืนตัมปิอทุวังตัมปิอนิจจังปหายะคัมมนิยันติอันนั้นก็ไม่เที่ยงนั้นไม่ยั่งยืนนั้นจะต้องละไปพรหมโลกไม่ยั่งยืนท่านจงน้อมจิตไปเพื่อสิ้นอาสวะสู่นิพพานเถิดเมื่อเขาทำได้แล้วเขาสิ้นใจตายท่านเรียกว่า ชีวิตสมะสีสีดับทั้งชีวิตดับทั้งกิเลสนะกินจินานากลนังวทามิวิมุตตันติวิมุตติ เราไม่กล่าวว่ามีความแปลกกันเลยระหว่างพระอรหันต์ที่ตรัสรู้มาแล้วร้อยพรรษากับอุบาสกอุบาสิกาผู้สามารถทำกิเลสให้สิ้นไปในวันนี้มีค่าเท่ากันกับพระอรหันต์ร้อยปีไม่แปลกกันเลยนะกินจินานาการนังไม่มีความแตกต่างกันเลยระหว่างอุบาสกอุบาสิกาผู้สิ้นกิเลสตอนจะสิ้นใจกับพระอรหันต์ที่ตรัสรู้มาแล้วร้อยปี เป็นอันว่าท่านสามารถบรรเทาถ้าเขาคิดถึงถ้าเขาทุกข์โทมนัสมากท่านก็จงไปปลอบใจเขาให้เขาระลึกถึงบุญถึงกุศลที่เขาได้ทำมาอย่างน้อยเขาจะไปพร้อมกับจิตใจอันเอิบอิ่ม เวลาของเราหมดไปแล้ว ขอให้ช่วยส่งการบรรยายธรรมะของท่านพระอาจารย์สมภพไปให้ก่อนจะถวายปัจจัยค่าเทปมาให้ภายหลังอันนี้ก็คงจะไม่เป็นไร คงจะต้องจัดการให้เองทางทางทางเจ้าหน้าที่ทางนี้ สวรรค์นรกมีจริงไหมคะถ้ามีจริงอยู่ที่ไหนขออนุโมทนาสาธุการปัญหาอย่างนี้ก็คงจะต้องมีอย่างนี้อยู่ตลอดความสงสัยเหมือนคนตาบอดไม่เคยเห็นเชียงใหม่แต่ตาบอดเขาตกลงใจว่าเชียงใหม่มีแน่สวรรค์นรกในทางศาสนานี่มีอยู่สามมิติ คือผู้คนมีอยู่สามระดับดังกล่าวแล้ว ระดับที่กำลังพัฒนาระดับที่ผ่านพ้นการพัฒนาและระดับที่กำลังหาทางพัฒนาสวรรค์ชนิดหนึ่ง เรามักจะได้ยินว่าสวรรค์หลังจากตายแล้วภาษาบาลีมีคำกล่าวส่วนมากการทำบุญเนี่ยท่านจะพูดถึงอานิสงส์ศีลก็ดีทานก็ดี ส่วนสวรรค์นรกเอาไว้ทีหลังสุด ผู้ที่มีศีลท่านก็จะพูดถึงอานิสงส์ของศีลชื่อเสียงอันดีงามฟุ้งขจรย่อมฟุ้งไปไกลอย่างนี้ผู้มีศีลย่อมแกล้วกล้าในทุกชุมชนผู้มีศีลนั้นย่อมไม่มีความเดือดร้อน